สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนะครับ เห็ดข้าวก่ำ หรือบางพื้นที่ก็เอิ้นเห็ดเผิ้งตับควายนะครับพี่น้องครับ หรือเห็ดเผิ้งหวานครับพี่น้อง ดอกงามๆ จังซี่ครับ ตัวนี้เฮาก็จะแกงเด้อครับเด้อ เป็นเห็ดที่นะครับ ตระกูลเห็ดเผิ้งที่มีรสชาติที่แซ่บนะครับ หนึบนะครับ ยำนุ่มแข้วนุ่มลิ้นนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้โอนี่ โอ้ จะแม่นมักหลายหายนะครับพี่น้องครับ นี่แซ่บเด้อครับ ปีละหนึ่งครั้งนะครับ โดยประมาณนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดที่เฒ่าแล้วเด้อครับเด้อ เกิดแบบแฝดเลยครับ เปลือกติดกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เฒ่าแล้วเด้อครับเด้อ จะเอาไว้เฮ็ดเชื้อ ส่วนนี้จะแกงกินเช้านี่ครับพี่น้อง พอได้แกงหนึ่งเนาะ อ่ะ อยู่นี่ก็ที่พี่น้องเห็นอยู่ในกระปุกทั้งหลายนี่ก็จะเป็นเฮาเอามาเฮ็ดเชื้อครับพี่น้อง ถามว่าเห็ดเผิ้งข้าวก่ำนะครับ เห็ดเผิ้งหวานนี่เฮ็ดเชื้อได้บ่ เฮ็ดเชื้อได้คือกันเด้อครับพี่น้อง มาเบิ่ง ตัวนี้เพิ่งเฮ็ดแล้วมื้อเช้านะครับ หกกระปุกนะครับ เพราะว่าเป็นหยังผมคือเฮ็ดกระปุกน้อยๆ จังซี่นะครับ บ่แม่นปุกปลาแดกเนาะ เนื่องจากที่เห็ดเฮาได้กระจิดกระจอดนะครับ บ่ได้หลายนะครับ ได้มาทีละหน่อยก็เฮ็ดทีละหน่อยนะครับ ถ้าเฮ็ดทีเดียวพร้อมกันบ่ได้ เฮาก็เลยต้องมีกระปุกเฮ็ดเฉพาะแยกออกไป นี่มาเบิ่งนี่พี่น้อง ตัวนี้ 4 มื้อนะครับ 4 วันแล้วนะครับพี่น้องครับ เบิ่งเชื้อเดินดีบ่ โอ้ นี่พี่น้องครับ อุ้ย หอมแฮงเลยพี่น้องครับ หอมเห็ดแบบเห็ดเผิ้งข้าวก่ำเลยครับ นี่ หอมแฮงนะครับเด้อ ตามดังตุ้ยๆ เลยครับพี่น้อง เป็นกลิ่นเห็ดขนานแท้เลยนะครับ เชื้อกำลังเดินนะครับ 4 มื้อเองได้นี่ 4 วันนะครับพี่น้อง เชื้อเดินดีแฮงนะครับ รอบนั้นผมได้มานะครับ ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ก็เฮ็ดไว้สองกระปุก แบบแน่นๆ เลยนะครับพี่น้องครับ แบบว่าใส่เชื้อแบบเข้มข้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง สองกระปุกนี่ขึ้นแล้ว ตัวนี้เฮ็ดมื้อวานนะครับ กระปุกนี่เฮ็ดมื้อวานนะครับเด้อ กระปุกตัวนี้เฮ็ดมื้อวานนะครับ ได้กระปุกหนึ่งนะครับ ได้มาทีละหน่อย ไปหามาก็ได้นิดได้หน่อยนะครับ เบิ่งเชื้อเขาติครับ โอ้ย เบิ่งติล่ะ เชื้อเห็ดใส่หลายปานใดนะครับนี่ โอ้ หลายเด้อครับพี่น้องพี่ หลายเลยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ขอนลงมาข้างใต้ก็มีนะครับ ตัวนี้เชื้อนะครับ ประมาณนะครับ 7-8 วันนะครับ เฮาก็สามารถนำไปลงต้นกล้าได้นะครับ ต้นกล้าที่ผมจะลงก็จะเป็นพวกไม้สาดนะครับ ไม้สาด ไม้กุง ไม้นะครับ พะยอมไปจังซั่นนะครับพี่น้อง เพราะว่าโดยที่ไปหามันก็เกิดนำจังซั่นนะครับ แล้วแต่พื้นที่เด้อครับ บางพื้นที่เขาก็จะเกิดในต้นไม้อื่นก็มีคือกันนะครับ แต่ว่าผมอยากเน้นคือว่าปลูกทีเดียวกันให้มันอยู่นำกันไปดนๆ นะครับเด้อ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ เห็ดเผิ้งนี่แหละครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ บางพื้นที่บ่มีกินเด้อครับพี่น้อง มันก็เลือกออกแต่หม่องมันมีเชื้อเนาะ ตัวนี้เฮาก็จะปิดไว้นะครับ จะเฮ็ดไว้ถ้าปลูกในสวนเจ้าของแหละครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากได้ก็ เดี๋ยวถ้าได้หลายนะครับ เดี๋ยวจะแบ่งปันให้พี่น้องนะครับ